ครับคุณผู้ชมครับอยู่กับตู่วิโรจน์ยาครับ showroom onair ครับวันนี้คาราวานของนิสสัน Navara นะครับ ทั้ง Pro โฟร์ เอ็กซ์ ทั้งตัว Black Edition วันนี้เราไม่ได้มาทดสอบรถหรือไม่ได้มาลองรถอะไร แต่ว่าเราจะไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยทางภาคอีสาน โดยเฉพาะทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เรามีรถกันทั้งหมดเข้าคันเนาะแล้วก็ขนสัมภาระกันเต็มรถนะครับ เพื่อจะเดี๋ยวเราจะเข้าไปหา dealer เพื่อจะไปดูในพื้นที่ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ไปที่ศาลากลางจังหวัด แต่เบื้องต้นนั้นเป้าหมายหลักเราจะลงไปพื้นที่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เราก็จะไปดูว่าเฮ้ยเขาเดือดร้อนเราพอจะช่วยบรรเทาอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ปาทดสอบรถนะครับ แต่สิ่งหนึ่งก็จะไปพิสูจน์กันละว่าในสภาพน้ำท่วมที่มันสูงๆที่เราเห็นกันอยู่ในข่าวหรือว่าเห็นกันอยู่ในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยว่าน้ำมันเยอะขนาดนั้นเนี่ย รถนิสสัน Navara ที่คุณเห็นกันเนี่ยรถเดิมๆนะผมพูดง่ายๆ อย่างเนี้ย Black Edition ใช่ไหมอย่างเนี้ย Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยรถเดิมๆขนสัมภาระ แล้วเราจะลุยน้ำได้มากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ของความแกร่งของนิสสันอันหนึ่งแหละว่าเฮ้ยเขาทำได้ไหม คือภารกิจหลักอ่ะเราจะไปช่วยผู้ประสบอุทกภัย แต่สิ่งที่จะเป็นของแถมให้เราในวันนี้ก็คือ ทดลองขับยาวๆ แล้วก็ไปลุยน้ำจริงๆ ตัวจริงจริงๆนี่ครับ เดี๋ยวผมไปคันนี้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถเดิมๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอุปสรรคที่เป็นน้ำเนี่ย เฮ้ยไอ้เจ้า Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันลุยได้แค่ไหน แล้วมันสามารถช่วยใครได้บ้าง ตามผมไปครับ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็คงจะลงพื้นที่หลายๆพื้นที่หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเราเข้าไปศาลากลางจังหวัดนะครับ กับคาราวานนิสสัน Navara ที่เรามาช่วยน้ำท่วมที่ศรีสะเกษเนี่ย แล้วก็ทางจังหวัดทางอพปรเนี่ยเขาก็จะพาเรามาที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะฮะเราก็แวะเอาของ drop ไปเรื่อยๆ อย่างตอนเนี้ยซ้ายมือเราเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนทุ่งสิมะวิทยาใช่ไหมก็จะเห็นว่าน้ำค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือวัดป่าศรีมงคลรัตนารามเนี่ยซ้ายมือเราเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวบางส่วนเนี่ยเราอาจจะต้องไปลุย น้ำเพื่อเอาของคือวัตถุประสงค์เรามาช่วยแล้วเราก็จะแบ่งเบาในพื้นที่คือปกติอะถ้าคนทั่วๆไปเข้ามาช่วยในพื้นที่อะเขาก็เอาของไปลงศาลากลาง หรือว่าที่ว่าการอำเภอจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัญหาตามมาก็คือของเหล่านั้นมันไปกองแล้วมันไม่สามารถลงพื้นที่ได้ แล้วพอจะลงพื้นที่เขาก็ต้องหารถที่ลักษณะที่มันเป็นออฟโรดหรือว่ารถที่มันยกสูงเข้ามา แต่อย่าง Navara ตัวเนี้ย เขาสามารถลุยน้ำได้ประมาณ แปดสิบเซนติเมตรนะฮะ สามารถลุยน้ำได้ประมาณ แปดสิบ แปดสิบเซนติเมตร เพราะฉะนั้น ตอนเนี้ยเราอยู่บน Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนาะ Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันเนี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่อง Twin Turbo นะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เราก็จะลุยเข้าไปแจก ของ ผู้ประสบภัยพูดง่ายๆเราก็จะไปให้ ไกลที่สุดเท่าที่เราไปทำ ทำได้ถ้าพูดง่ายๆนะก็เหมือนเป็นการแบ่งเบาภาระของคนในพื้นที่คือถ้าเราออกไปกองกองปัญหาคือว่าของมันจะกระจายลงพื้นที่ได้ค่อนข้างจะลำบากนะครับอย่างตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่าน้ำค่อนข้างจะ เริ่มค่อนข้างจะสูงคืออันนี้คือถนนหลักซึ่งปกติมันจะไม่ค่อยท่วมอย่างผมมีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่บ้านกับอบตหมู่บ้านก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่า ครั้งเนี้ยถือว่ามันรุนแรงในรอบ แปดถึงสิบ ปีคือมันเหมือนเป็นวงรอบนะฮะว่าน้ำมันล้นมาน้ำมันล้นมาแล้วปีนี้มันน้ำค่อนข้างเยอะที่เราอยู่ตอนนี้มันเป็นถนนสายหลักซึ่งปกติมันไม่ท่วมมันก็จะท่วมตามถนนซอยถ้าเรามองเข้าไปอย่างถนนซอยตอนนี้ก็คือต้องเป็นรถทหารหรือที่เราเรียกกันรถ อี เอ็ม ซี ที่มันสูงๆเขาถึงจะเข้าไปส่งได้หรือไม่ก็เป็นเรือนะครับเข้าไปส่งในนั้นนะครับแต่อย่างเราเนี่ยเราก็พยายามจะลุยน้ำเข้าไป แต่ถามว่าเวลาขับรถลุยน้ำอะเบื้องต้นเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าเราประเมินอย่างตอนเนี้ยคือน้ำมันไม่ได้สูงมากเราก็ขับธรรมดาไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาเยอะถ้าแค่เนี้ยเราก็ต้องบอกว่าบ่อยั่นแต่ถ้าน้ำมันสูงน้ำมันสูงมากอ่ะพูดง่ายๆท่วมถึงครึ่งล้อหรือเราเริ่มเห็นมันขึ้นมาที่กระจัง เห็นคลื่นเห็นอะไรที่ขึ้นมากระจังเนี่ย แนะนำสิ่งแรกเลยเราควรจะดับแอร์ถามว่าดับแอร์เพราะอะไรเอ้ยดับแอร์แล้วน้ำมันจะไม่เข้าเหรอไม่ใช่แต่ที่เขาดับแอร์ก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้พัดลมไฟฟ้ามันทำงานเพราะเวลาพัดลมมันมาปะทะ กับน้ำ สิ่งแรกเลยมันอาจจะ ชำรุดได้สิ่งต่อมาคือน้ำมันจะกระจายแล้วพอมันกระจายมันไม่ มันบอกไม่ได้แล้วมันจะกระจายไปไหนบ้างมันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายที่รถได้นะครับประเมินเบื้องต้นเนี่ยคือ เราลุยได้ไม่ได้เนี่ยง่ายๆเลยหลักการง่ายๆเลยดูไอ้คันหน้าก่อน หลักการง่ายๆเลยคันหน้าแม่งจมก่อนเราเราพูดกันง่ายๆนะถ้าคันหน้ามันไปได้เราก็ไปได้คือต้องรถประเภทเดียวกันนะไม่ใช่คันหน้าสิบล้อเราบอกเฮ้ยพี่ตู่บอกไปได้เราตามคันหน้าอ่าเราก็ต้องดูใช่ไหมรถที่มันอยู่ในเกรดเดียวกับเรากลุ่มเดียวกับเราพูดง่ายๆเพราะว่าบางคนบอกครึ่งล้อบางคนบอก ที่ผมบอกว่าบางครั้งอ่ะมันประเมินจากครึ่งล้ออย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าบางจุดอ่ะมันต่ำมันต่ำไปเลย และอีกอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือในเรื่องของ คลื่นที่มันจะกระทบกับเรานึกออกไหมฮะเวลาเราขับตอนเนี้ยโอเคมันครึ่งล้อจริงแต่เวลารถสวนกลับมาสมมุติเป็นรถใหญ่สวนกลับมาคลื่นมันแรง คลื่นมันแรงคลื่นมันแรงและคลื่นมันสูงตรงนั้นอ่ะมันจะสร้างความเสียหายให้กับรถยนต์เราได้อันนี้คือสิ่งสิ่งที่ต้องต้องพึงระวัง แล้วผมบอกเลยถ้าเรามองว่ามันมีความเสี่ยงสูงเราเห็นรถอื่นๆตายหรือจอดอยู่อ่ะ คุณอย่าไปลุยเลยมันไม่คุ้ม ค่าซ่อมมันแพง นะฮะความเสียหายเราตอบไม่ได้ว่าว่าจะ ไปจบที่ตรงไหนถ้าพูดกันง่ายๆนะเพราะเพราะถ้าน้ำมันเข้าไปในเครื่องคุณต้องเปิดฝาสูบฝาสูบกโอ้ยเยอะแยะถ้าถ้าคุณโชคดีแค่ ถ่ายของเหลวมันก็ดีไปแต่ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมบอกมันเลวร้ายถึงขนาดกับฝาสูบโก่งอะไรพวกเนี้ย มันก็เรื่องใหญ่นะครับอันนี้อันนี้ก็ฝากกันประเมินไว้ก็จอดไว้ในที่ปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็อ่ะตอนนี้เราพยายามจะ เข้าไปให้ถึง เขาเรียกอะไรผู้ประสบภัยนะครับผู้ประสบภัยตอนนี้เราพยายามจะเข้าไปถึงผู้ประสบน้ำค่อนข้างจะไหลออกมาค่อนข้างจะแรงนะฮะเนี่ยเขาก็จะมีป้ายถนนชำรุด ห้ามผ่านเราก็พยายามจะเข้าไปถึงที่ผู้ประสบภัยเพื่อไป เอาของนะที่เขาเดือดร้อนอ่ะให้ได้มากที่สุดนะฮะถามว่าเวลาเราไปช่วยผู้ประสบภัย ถุงยังชีพใช่ไหมส่วนใหญ่มีอะไรหลักๆเลยอาหารแห้ง น้ำดื่ม นะฮะอ่า อาจจะมีขนมเพราะอาจจะมีเด็กใช่ไหมขนมก็ที่มันหนักท้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพวกเนี้ยก็ติดเข้าไปแล้วก็ถ้าเป็นไปได้กระดาษชำระอันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะเพราะว่าบางครั้งมันไม่มีใช้ก็จะเข้าไปนะฮะ คราวนี้เราวิ่งมาวันนี้ทั้งหมดต้องบอกว่า ผมมากับคุณโจ้นะคุณโจ้ข่าวไลน์ตอนนี้ช่วยถ่ายอยู่นะหกร้อยสิบสองจุดสี่กิโลเมตรอัตราสิ้นเปลืองอยู่ แปดจุดเจ็ด ลิตรต่อหนึ่งร้อยกิโลไม่ใช่ แปดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะเดี๋ยวดูแล้วจะตกใจใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ นี่เลย
ไปทางอำเภอวังหิน
ตำบลโคกจานนะครับเราอยู่ที่ตำบลโคกจานตอนนี้เรากำลังเข้าไปค่อนข้างจะคือมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะแต่ว่าฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับแล้วน้ำก็เริ่มสูงอ่ะผมขออนุญาต ดับ เครื่องปรับอากาศก่อนนะเด็กเล่นน้ำสนุกกันนะ
เหี้ย
นะครับอ่าก็อย่างที่บอกเราวิ่งมาประมาณหกร้อยกว่าโลเนี่ย แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ แปดจุดเจ็ด ถ้าคิดกลมๆนะก็ประมาณ สิบสองจุดสี่ เอ้ย สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร
สิบสองจุดศูนย์
อ่า สิบสองจุดศูนย์
กลมๆ
กิโลเมตรต่อลิตรถามว่าเฮ้ยมันมันกินมันไม่กินถ้าดูตัวเลขอย่างเงี้ยบอกสิบสองโลลิตรทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยมันกินเพราะว่าเราค่อนข้างจะแบกของมาเยอะน้ำหนักรถค่อนข้างเยอะใช่ไหมโจ้
ใช่แล้วขับกันเร็วด้วยครับวันนี้
แล้วขับอ่าค่อนข้างจะต้องรีบทำเวลานิดนึงเพราะว่าพอค่ำแล้วเราจะออกจากพื้นที่ลำบากนะฮะเราก็ต้องอาจจะต้องรีบทำเวลานิดนึง
ทำเวลา โอ้ น้ำไหลแรงมาก
อ่าเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่แบบน้ำเยิ้มแบบค่อนข้างจะเต็ม ค่อนข้างจะเต็มเลยแล้วก็ พอพูดถึงขับรถในในน้ำท่วมขังอย่างเงี้ยจากประสบการณ์ของผมอย่างที่ผมบอกว่า ประเมินจากรถคันหน้าเราอย่างเราดูรถคันหน้าเนี่ยเขาไปได้เราก็ไปได้แต่ต้องทิ้งระยะห่าง เผื่อรถเขาตาย <laughs> ที่ผมบอกอะแล้วก็
เผื่อ ตกหลุมอะไรเราจะได้ดึงกันได้
ถูกเราก็ได้เห็นและที่สำคัญก็คือว่า พยายามให้รถคุณอะเข็นไปข้างหน้าเรื่อยๆเพื่อให้มันแหวกคลื่นออกมา ถ้าถ้าถ้าคุณขับแล้วคุณเบรกอะมันจะเกิดคลื่น โจ้นึกออกไหม
ครับ
คลื่นมันก็จะกระทบแล้วเข้าที่หน้ารถเราอ่ามันก็จะสูงขึ้นถ้าพูดกันง่ายๆนะเพราะฉะนั้นพยายามจะดันน้ำไปข้างหน้าเรื่อยๆเพื่อให้เหมือนมันแหวกน้ำออกมานะครับอันเนี้ยอันเนี้ยต้องแบบเออต้องต้องพึงระวังกันไว้ฮะฮะ คนที่นี่ก็ยังสนุกยังสนุกกันอยู่นะสนุกกับการ นะครับอันนี้อันนี้ก็อะไรนะโรงเรียนบ้านโปร่งสามัคคีใช่ไหมน้ำตอนนี้ค่อนข้างจะสูงแล้วอย่างอย่างผมตอนนี้ผมปิด แอร์ละเพื่อไม่ให้
ดูข้างหน้า
โดนพัดลมไฟฟ้าดูข้างหน้า
มีบรรทุกอยู่ท้ายมันจะห้อยๆหน่อย
นะฮะอ่า
โซนเข้าไปให้ดู
เราจะเห็นน้ำตรงนี้ค่อนข้างสูงแล้ว
อันนี้สูงสุดแล้ว
อ่าแล้วอย่างที่ผมบอกที่เราสังเกตข้างหน้าอย่างที่โจ้บอกตะกี้เราไม่รู้ว่ามีหลุมมีบ่อ หรือมีอะไรหรือเปล่าถ้าพูดกันง่ายๆนะ เราก็ดูลายคันหน้าไว้นะครับ อย่างเงี้ยน้ำค่อนข้างเยอะเลยแล้วอย่างเงี้ยถนนขาดบางครั้งเราไม่รู้นะครับ แล้วก็ผมฝากนิดนึงรถเล็กๆรถเล็กๆโดยเฉพาะถ้าคุณขับรถเก๋งนะแล้วก็รถเล็กๆน้ำหนักเบาๆเนี่ย เวลาน้ำมันอ่ะอาจจะไม่เยอะแต่น้ำแรงๆอ่ะ แล้วคุณจะฝ่า
ซัดรถไปเลย
หรือคุณจะผ่านอ่ะ ผมจะบอกว่าสมมติอย่างเงี้ยน้ำจากขวามาซ้ายคุณพยายามวิ่งเกาะทางขวาไว้เพราะอะไรรู้ไหมโจ้
อ่าพลัง
บางครั้งน้ำมันซัดแล้วรถเราลอย
ใช่
เคยไหมเคยขับแล้วรู้สึก
โอเค
น้ำมันกระแทกอยู่ใต้ท้องรถไหม
รถใหญ่ๆวิ่งมารถลอยเลย
บางครั้งรถมันลอยเลยมันลอยแล้วคุณไม่รู้ตัวคุณก็ตกไปอยู่ข้างทางบางครั้งคุณแบบ ขับไปแล้วคุณเห็นรถตกข้างทางอ่ะคุณบอกเฮ้ยเขาไม่รู้ทางเหรอไม่ใช่นะ
น้ำซัด
น้ำมันเอาไปน้ำมันห่อไป เนี่ยน้ำอ่ะจะเห็นว่าน้ำมันค่อนข้างแรงแต่อันนี้คือล้อเราอยู่ติดพื้นมันก็เลยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
รถเรายังหนักอยู่
ใช่ใช่รถเรามันหนักแล้วน้ำมันไม่อุ้มให้รถเราลอยไงถ้าน้ำมันอุ้มเนี่ยมันมีโอกาสที่รถคุณจะ ลงไปอยู่ข้างทางได้ถ้าพูดกันง่ายๆนะ อืม นะครับ
ปีนี้ผมว่าในสามสี่ปีหลังที่ไปช่วยปีนี้ผมเจอหนักสุดแล้วตอนนี้พี่เพราะส่วนใหญ่ที่เราไปเนี่ยที่ผมไปเนี่ยไม่ได้ไปลพบุรีกับพี่นะ
เป็นไง หมายถึง อ่าฮะอ่าอ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
ส่วนใหญ่เราจะเจอน้ำนิ่ง
อ๋อคืออันนี้น้ำมันยังหลากอยู่
อ่าน้ำมันหลากอยู่
อ่า คือน้ำจากศรีสะเกษตามที่เขาบอกเนี่ย มันก็จะไปลงที่อุบล
อืม
โอ้โหอย่างตรงนี้แรงมากอย่างตรงนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวนะโจ้ลองดูข้างหน้าเลยค่อนข้างจะน่ากลัวอย่างที่ผมบอกอะรถเล็กๆอะมันมีสิทธิ์จะโดนหัวมีสิทธิ์ที่จะจะลอย
อืม
แล้วก็ลงข้างทางได้อันนี้ถึงถึงบอก บอกว่าต้องประเมินต้องประเมินสถานการณ์เลยว่าว่า มันควรจะเสี่ยงหรือมันไม่ควรจะเสี่ยง
พอเราขับแรงไปเนี่ยน้ำมันก็จะไปซ้ายขวาเนี่ยมันจะไปเข้าบ้านเขา
ใช่ใช่อันนี้ก็ต้องระวังฮะระวังแล้วก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของ คนที่เดือดร้อนด้วย เนี่ยน้ำอย่างเงี้ยน้ำค่อนข้างจะสูงเลย เราก็พยายามจะเข้าไปลึกๆเพื่อ ไปช่วยเขานะ อ่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถามผมว่า ถ้าอยู่อย่างเงี้ยค่อนข้างจะน่ากลัวเพราะว่าเพราะว่าพอเราจอดปุ๊บ มันจะมีเหมือนน้ำกระชอก
เวลามันซัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงน้ำมันจะตีใต้ท้องเนี่ย
นึกออกไหม อ่ามันมันมันน้ำมันจะกระชอกแล้วก็เวลาน้ำมันเข้าท่อไอเสียนี่ก็น่ากลัวนะฮะมันจะย้อนขึ้นไปซึ่งซึ่งตรงเนี้ยถึงบอกว่าพยายามถ้าเป็นไปได้อะอย่าจอด พยายามอย่าจอด ผมถึงบอกให้เว้นคันหน้าพอสมควร แต่เนี่ยเนื่องจากเราเป็นคาราวานค่อนข้าง เยอะเราก็ ประเมินเราก็ดู
แล้วก็ที่
นะฮะ
เว้นระยะคันหน้าด้วยคือระยะเบรก
เออ อันนี้ก็สำคัญ
เวลาลุยน้ำเนี่ยหลายคนไม่เคยขับลุยน้ำท่วม
อืม
กดกดเบรกอยู่ทำไมเบรกไม่อยู่
อ่า มันเอาไม่อยู่ เพราะว่า
อ่า
เพราะว่า โดยเฉพาะยิ่งดิสเบรกนะ น้ำมันไปอยู่ระหว่างจานเบรก
ก็เบรก
กับผ้าเบรก อ่า แล้วเวลาพอลุยน้ำเสร็จอะ
คุณต้องเลียเบรกนิดนึง
แนะนำ อ่า ต้องเหยียบเบรกหนักๆนิดนึงเพื่อไล่น้ำถ้าพูดกันง่ายๆนะ อ่า แล้วก็ บางคนอ่ะ ผลกระทบอีกอย่างหนึ่งคือ พอคุณลุยน้ำมากๆแล้วพอคุณเหยียบเบรกเหยียบเบรกหนักมากจานเบรกคดอีก
โคตรอีก
พอจากร้อนมาเป็นเย็น นะครับอ่าอันนี้เราก็เนี่ยเข้ามาช่วยชาวบ้านก็คุยกับเขา
เนี่ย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 ชาวบ้านจะอยู่อย่างนี้
อันนี้คือคือเดือดร้อนจริงนะ
เราเข้ามาพื้นที่จริง
อืมเราว่าแบบเออเดือดร้อนจริงแหละ ถ้าอย่างนี้บอกไม่เดือดร้อนก็
เราไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ไม่รู้จะยังไง
อ่า
นะครับ น้ำ ค่อนข้างสูงนะคือตอนเนี้ยถ้าเราดูจากคันหน้า
ขอประตู
ก็ ขอบประตูนะพร้อมที่จะเข้ามาในห้องโดยสาร
เปิดได้เข้าแน่นอน
ถ้าเปิดจะเข้าแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าก็ต้องถือว่าเขาซีลดีนะ
อืม
น้ำน้ำไม่ได้เข้ามานะ น้ำไม่ได้เข้ามาในห้องโดยสารโอ้โห น้ำค่อนข้างเยอะ ท่วมมากี่วันแล้วครับ
ท่วมกี่วันแล้วครับ
ท่วมมากี่วันแล้วครับ
สองจะสองอาทิตย์แล้วค่ะสิบกว่าวันแล้วค่ะ
โอ้
โอ้
แล้วก่อนหน้านี้ท่วมเคยท่วมงี้ไหม
ปีกายท่วมสองครั้งค่ะ ปีที่แล้ว
หนักเท่านี้ไหม หนักเท่านี้ไหมครับ
ก็ ขนาดนี้แหละค่ะแต่แต่สองครั้งค่ะ
ขนาดนี้เลย
โอ
แล้วนาน้แล้วท่วมนานไหมกี่วันกว่าจะยุบ
แต่ยุบ ยุบไวค่ะ ไม่นานค่ะ
อ๋อแต่ครั้งนี้นาน
จ้าครั้งที่แรกก็ไม่นานครั้งที่สองก็ไม่นานแต่ครั้งนี้สิบสิบกว่าวัน
นานสิบวันแล้วเนาะ
เกือบจะสองอาทิตย์แล้วค่ะ
อ๋อครับผมปลอดภัย
จ้า
คร
ครับสัวัสดีครับ
บ
นะครับก็ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะเดือดร้อน น้ำค่อนข้างเยอะ อันนั้นไม่ใช่น้ำเท่าคอนะเด็กเขานั่งนะ
เด็กเขานั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่า เดี๋ยวจะบอกว่าอะไรนะสร้างภาพ
สร้างภาพสร้างภาพ
อันนี้คือเด็กเขาว่าเล่นน้ำกันนะนะ คือน้ำมันไหลเนี่ยมันดีอย่างมันไม่สกปรก
น้ำมันไม่เน่า
เออน้ำมันไม่เน่าใช่ใช่ไม่ใช่ไม่สกปรกมันไม่เน่า
สนุกไหม เด็กๆก็สนุกนะผู้ใหญ่เครียด
เครียดเครียดดู
ก็ไม่เคยเข้าใจจนเราโตใช่ไหมพี่
นี่ถ้าท่วมอีกหน่อยก็ถึงมิเตอร์นะ
โอ้โห
แล้วท่วมถึงมิเตอร์
นี่เออนี่เขาตัดไฟปะเนี่ยน่าจะต้องตัดเนอะ
ตอนนี้เขายังไม่ตัดเพราะชาวบ้านอยู่
ยังอยู่นะ
ถ้ามันสูงกว่านี้เขาตัด
สูงเท่ามิเตอร์ตัดแล้ว
เพราะว่าผมประสบการณ์บ้านผมน้ำท่วมมาแล้วผมก็จะอยู่ที่บ้านแล้วโดนตัดไฟ พอโดนตัดไฟก็อยู่ไม่ได้ไม่ใช่เขาตัดเอง
ให้พี่ไม่จ่ายเหรอ
เนี่ย
เนี่ย
ค่อนข้างจะ
เนี่ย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 น้ำมันก็ไหลตลอด
ใช่ใช่ใช่ ค่อนข้างค่อนข้างอันตรายนะ ลุยน้ำ แล้วก็ถ้าลุยน้ำแล้วเยอะๆอย่างเงี้ยนะ อย่างน้อยเพื่อเพื่อความ safety อ่ะก็ควรจะไปเปลี่ยนพวกของเหลว โจ
เช็ค
เช็คแล้วก็เปลี่ยนส่วนใหญ่ก็ควรจะเปลี่ยนแหละเพราะบางครั้งมันมีโอกาสที่น้ำอาจจะหลุดหลุดลอดเข้าไปเออ
จะซึมเข้าไป
เปลี่ยนก็จะสบายใจกว่า
น้ำมัน น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกของเหลวทั้งหมดอะ
เออ เออพวกเนี้ยใช่มันควรจะเปลี่ยนเพราะว่าเพื่อเพื่อความปลอดภัยนะเพราะเราไม่รู้ว่ามันอาจจะซึมเข้าไปมันไม่ได้มีผลในทันที ครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าปิดจ็อบหรือว่าปิดภารกิจได้สวยงามครับกับทริปนิสสัน Navara ที่เราไปช่วยน้ำท่วมกันมานะฮะที่จังหวัด ศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยอย่างที่เห็นในภาพที่ผ่านมาน้ำค่อนข้างจะหนักสาหัสสากรรจ์บางจุดท่วมกันมาสองสัปดาห์แล้วก็ยังท่วมต่ออีกเพราะฉะนั้นเราคนไทยนะครับมีโอกาสช่วยเหลือกันแล้วก็อยากให้ทุกท่านผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปด้วยดีและจากการขับขี่ต้องบอกว่าเจ้า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่ผมขับอะเนาะ ประมาณสักพันกิโลเศษๆนะตอนนี้คือตอนนี้เรายังอยู่แถวปากช่องนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อกลับเข้ากรุงเทพอีกประมาณสองร้อยกิโลเมตรต้องบอกว่า เฮ้ยมันเป็นรถ กระบะหรือรถปิกอัพสี่ประตูที่ขับแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยล้านะฮะอันนี้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะ ไม่ได้เห็นหรือว่าไม่ได้ลองขับยาวๆอย่างผมอย่างวันนี้ผมนั่งขับทั้งนั่งมากับคุณโจ้คาวไลน์นะรวมๆตอนนี้ประมาณพันกิโลถ้าถึงกรุงเทพอย่างที่บอกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลอัตราสิ้นเปลืองของผมเนี่ยอยู่ประมาณแปด ลิตรแปดลิตรกว่าๆ แปดจุดเจ็ด อะไรเงี้ยต่อร้อยกิโลเฉลี่ยมาแล้วก็ประมาณสิบสองกิโลลิตรถามว่าทำไมอัตราสิ้นเปลืองมันสูงอย่างนั้นหนึ่งเรามีน้ำหนักบรรทุก สองเราขับค่อนข้างเร็วเพราะค่อนข้างทำเวลาเนาะเพราะว่าเราต้องวิ่งไปส่งของแล้วเข้าพื้นที่อย่างที่เห็นว่ามันค่ำมืด แล้วออกมาอาจจะประสบอันตรายก็อาจจะใช้ความเร็วสูงนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่ตอบโจทย์จริงๆไอ้เจ้า Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันเนี้ยเจ้าเครื่อง สองจุดสาม เทอร์โบคู่ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยมันมันเป็นรถที่ขับสนุกนะแล้วก็ที่สำคัญคือมันขับแล้ว firm แม้ว่าความเร็วอาจจะสูงเราก็ยังรู้สึกว่า firm แล้วที่สำคัญคือผมว่ามันนั่งแล้วมันไม่เหนื่อยมันไม่ล้านะครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ยใครอยากขับรถกระบะหรือว่าใครกำลังมองรถกระบะกลุ่มเนี้ยผมอยากให้ไปลอง Navara เผื่อจะชอบแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ตัวเครื่องยนต์เขาอะต้องบอกว่าถ้าถ้าเอารถกระบะมาเรียงกันในบ้านเรานะ ตัวความทันสมัยของเครื่องยนต์เขาอะก็ไม่ได้เป็นรองใครล่ะพูดง่ายๆในเครื่องที่มันเป็นเทอร์โบคู่เนี่ยอย่างที่เรารู้รู้อยู่ในตลาดก็มีเพียงสองเจ้าก็คือมีทาง Ford ใช่ไหมแล้วก็มีทางนิสสันนี่แหละเพราะฉะนั้นใครอยากได้ในเรื่องของเทคโนโลยีของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ได้และในเรื่องของรูปร่างหน้าตาก็อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะทันสมัยขึ้นอันนี้คือก็ขายของให้เขาหน่อยไหนๆเราก็ไปช่วยแล้วเนาะเราก็อยากจะขายของให้เขาสักหน่อยแล้วก็พี่น้องที่ ชมอยู่นะครับ ก็ระวังในเรื่องของอุทกภัยโดยเฉพาะทางภาคกลางนะฮะตอนนี้เรามาช่วยอีสาน แล้วก็เดี๋ยวน้ำกำลังมาภาคกลางอีกเยอะ ก็ฝากกันไว้รักษาดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายและความปลอดภัยขอให้ผ่านภัยธรรมชาติตรงนี้ไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ